สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ทำคลิปนะครับ สอนวิธีการติดตั้ง แอปพลิเคชันของ IQ Option นะครับ ที่ ใช้กับ โทรศัพท์มือถือนะครับระบบปฏิบัติการของ Android นะครับ ก่อนอื่นนะครับในโทรศัพท์ผมเนี่ยไม่มี แอปพลิเคชันของ IQ Option นะครับ ปัญหาของเพื่อนๆที่คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกว่า ในแอปพลิเคชันของ IQ Option เนี่ยมันไม่มี Binary นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไปโหลดใน Play Store เนี่ย นะครับมันก็จะมี เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับ ใน Play Store เนี่ยมันก็จะมี เนี่ยครับผมมันจะเป็น IQ Option ที่เป็นตัวสีส้มเนี่ย หรือไม่ก็ถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ย มันก็จะไม่มี binary นะครับ มันก็จะมีแต่ดิจิตอลเพราะฉะนั้นการที่เราจะมี แอปพลิเคชันของ IQ Option เนี่ยที่สามารถใช้กับ ที่สามารถมี binary ในการเทรดมันจะมี binary กับดิจิตอลใช่ไหมครับ ที่เพื่อนๆถามหาคือไม่มี binary เพราะฉะนั้นเราต้องไปเทรดที่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดาวน์โหลด แอปพลิเคชันตัวนี้จากใน เว็บของ IQ Option นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องเข้าไปใน Google Chrome ตัวนี้นะครับ พอ เราก็ไป พิมพ์ iqoption.com นะครับ พอเราได้หน้าตามาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ตัวที่ ดาวน์โหลดมีให้ดาวน์โหลดก็คืออยู่ตรงนี้ครับ แพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพนะครับ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดตรง ดาวน์โหลดแอปนะครับจิ้มไปตรงดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วเราก็ไปดาวน์โหลดที่ นี่ครับที่เป็นรูปตัวสีเขียวนะครับ เป็น Android นะครับผม APK นะครับ .apk นะครับตัวนี้จิ้มเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ จิ้มเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ที่จริงผม ดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผมกากบาทออกไป ตัวนี้นะครับ ผมดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับผมเราก็ ติดตั้งเลยนะครับ การติดตั้งนะครับ ในโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันก็จะถามนะครับว่าคือมันไม่อนุญาตให้ติดตั้งแอปพลิเคชันที่มันอยู่ แหล่งที่ไม่รู้จักนั่นเองนะครับ เราก็ต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน พอเข้าไปตั้งค่าปุ๊บต้องไปอนุญาตแอปจากแหล่งข้อมูลนะครับ พออนุญาตเสร็จปุ๊บนะครับ back กลับ แล้วเราก็ติดตั้งนะครับ มันจะเป็น IQ Option X นะครับตัวนี้ พอ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเปิดเลยนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ พอเราติดตั้ง แล้วเราก็เปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามว่าการลงทะเบียนกับล็อกอิน กรณีที่เพื่อนๆมีบัญชีอยู่แล้วเราก็ ใส่อีเมลรหัสผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็สามารถเข้าไปสมัคร IQ Option ได้นะครับ ก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ลิงก์ในการสมัครบัญชีฝึกหัดนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนั้นแล้วก็สมัครเข้าไปได้เลย นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ กดล็อกอินนะครับ แล้วก็ใส่ อีเมลนะครับ ใส่อีเมลของเราเลย เราก็ใส่เข้าไป ใส่รหัสผ่านอะไรทุกอย่างเสร็จนะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไป แล้วเรามาดูกันว่าจะมี binary ไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอโหลด สักแป๊บก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ เราก็มา กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ binary มาแล้วนะครับ ดิจิตอลก็มีนะครับ นี่อันนี้ดิจิตอลนะครับ ผมไม่เทรดดิจิตอลผมก็จะไปเทรด binary ตัวนี้ เดี๋ยวรอให้เขาโหลด ยังไม่มีคู่เงินให้เห็นมาแล้วนะครับ โอเค เราก็ลองเลือกสักคู่เงินนะครับ ผมเลือกคู่นี้ไอ้ตัวนี้นะครับ ผมกากบาทออกไป คู่เงินนี้นะครับมันก็มีมาโชว์แล้ว เสร็จปุ๊บ เราก็ไปตั้งค่านะครับ ผมจะตั้งค่าเป็นแท่งเทียนนะครับ เสร็จก็ไปเลือกที่1นาทีนะครับ การปรับมาตราส่วนก็ผมก็ปิดนะครับก็จะได้ binary แล้วนะครับ โอเคผมยังไม่มี เงินในบัญชีตัวนี้เป็นบัญชีจริงนะครับก็เดี๋ยวผม ลองเติมเงินเข้าไปให้ดูเลยนะครับ ฝากเงินนะครับ โอเคนะครับฝากเงินก็ อันนี้ก็ต่อเนื่องเลยนะครับการฝากเงินผมฝาก เป็น QR code แล้วกันนะครับ แล้วผมใส่ เข้าไปที่200 200นะครับ กดฝาก โอเคนะครับเป็น QR code นะครับ ผมฝากแล้วนะครับเดี๋ยวผมกากบาทออกไปเลยนะครับ ดูสิครับว่าเงินจะเข้าไหมนะครับ มาแล้วนะครับนี่200มาแล้วนะครับผมก็โอเค นะครับ ได้แล้วนะครับเราก็มาทำการ เทรดตามเทคนิคตามรูปแบบที่เราเรียนรู้กันนะครับ การ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับของ IQ Option นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ ไม่มี Binary ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนก็ไม่มี บัญชีก็คลิกตรงลิงก์ใต้ คลิปที่ผมลงได้เลยนะครับ เป็นบัญชีฝึกหัดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้ครับเดี๋ยวถ้าผมได้เข้าออเดอร์แล้วผมก็จะมาทำคลิปแล้วก็ มาแบ่งปันประสบการณ์อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ